วิธีตกแต่งภาพหรือว่าตัดภาพใน แอปรูปภาพของเราเขาทำกันยังไงครับวันนี้จะพาทุกคน ไปตกแต่งภาพหรือว่าไปตัดภาพ ในแอปรูปภาพของเรากัน พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยอันดับแรกให้ทุกคนมาที่ รูปภาพของเราแล้วก็กดเข้าไปเลือกรูปภาพที่เราจะตัดแต่งได้เลยครับอันนี้ผมเลือกรูปนี้อ่าเมื่อได้รูปภาพนี้มาแล้วครับอันดับแรกให้ทุกคน มองหาขีดสามขีดข้างล่างเห็นไหมครับนี่เห็นไหมขีดสามขีดข้างล่างให้ทุกคนกดเข้าไปเลยครับเมื่อกดเข้ามาหน้านี้เสร็จ ก็ให้มองหาคำว่าครอบตัดเห็นไหมเนี่ย ขวามือล่างเห็นไหมครับจะเป็นรูป เส้นเหลี่ยมคาดกันอยู่อ่าให้ทุกคนกดเข้าไปหนึ่งทีครับนี่เมื่อกดเข้ามาแบบนี้เขาก็จะขึ้นกรอบ กรอบรูปให้เราแบบนี้ครับกรอบข้างๆรูปภาพจะมีกรอบเข้ามาเขาจะให้เรา เลื่อนตัดได้ตามใจชอบเห็นไหมครับเนี่ยเลื่อนตัดแบบไหนครับอืมเลื่อนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่ หรือว่าจะ เอาสี่เหลี่ยม สี่ต่อสาม สี่ต่อห้าอะไรก็แล้วแต่เราชอบนะครับเราจะเอาฝั่งไหนเข้าฝั่งไหนออกเราเลื่อนได้ตามใจชอบเลยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลือกใกล้ๆหน่อยโอเคเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เห็นไหม เมื่อได้ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วครับเราก็มากดเสร็จสิ้นตรงข้างบนขวามือนี้เห็นไหมคำว่าเสร็จสิ้นสีส้มๆเนี่ยกดปั๊บไปหนึ่งที เมื่อกดเสร็จสิ้นแล้วเขาก็จะขึ้นหน้านี้ครับทุกคนเห็นลูกศรด้านล่างไหมเนี่ยซ้ายมือเห็นไหมกดเข้าไปหนึ่งที นี่เขาก็จะให้เราแชร์ไปที่อัลบั้มนะครับให้เลือกคำว่าเพิ่มไปยังอัลบั้มเห็นไหมครับ เมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปเลยติ้ง เนี่ย เมื่อกดเข้ามาแล้วเขาก็จะให้เราเลือกอัลบั้มที่เราจะวางภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อย เลือกได้เลยครับเรียบร้อยครับเมื่อเราเลือกอัลบั้มภาพเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้ามาที่คลังภาพของเราแล้วก็มาดูเห็นไหมครับ นี่คือภาพที่ตกแต่งเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับสวยงามเนาะ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากทุกคนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคน <laughs> โดยที่เราไม่ต้องไปเข้าแอปนู่นแอปนี้ครับอยากแต่งภาพก็ใช้แอปรูปภาพในเครื่องเรานี่แหละอืม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาฝากกันอีกก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย